สวัสดีครับ รับแจ้งมาจับงูนะครับแจ้งมาเนี่ยมาจับฆาตกร รถกระบะสองคันมอเตอร์ไซค์สองคันดู full team full team
Full team
วันนี้ full team แต่ขออภัยแต่งตัวแบบถูกระเบียบไปหน่อย ช้างดาวนันยางเก่าแต่รุ่นพ่อ ดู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  full team ครับวันนี้ full team สรุปมาจับฆาตกรใช่ไหมมาเยอะขนาดเนี้ย
อะไรนะ
เขาแจ้งมาจับฆาตกรเหรอ
ทำไมเหรอ
มาเยอะขนาดเนี้ย มาเยอะขนาดนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
มาจับพี่ตาวคนแรกเลย
ไฟฉายไม่แจ่มเหรอ แล้วไง อยู่ตรงไหนอะ
เขาบอกอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่า
ใต้ตู้เหรอ
ไฟฉายไม่ค่อยแจ่มหรอ
มีไฟฉายอีกไหม
ไฟฉายเหรอ
ไฟฉายจะเห็นไหม
มาดูขอจี้แจกกินคนเดียว
เผาคนเปล่า
ใส่แว่นด้วย
ซื้อให้แล้วก็กินยัง กินไม่ได้เลย รถไฟฉายแจ่มก็มีนะ
ไหนวะ ไฟฉาย
อ่ะเหรอ เอ้ามีมะนาวเต็มเลย
การทำงานที่ดีใช่ไหม
ให้เด็กครับ
เรา ให้พวกทีมงานเขาจับเราก็เดี๋ยวนั่งทำคลิปเป็นวิทยากร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เมื่อเช้าเป็นตากล้องไปแล้วนี่เป็นผู้พากย์
เห็นไหม เห็นไหมนาย ไม่เห็น
ไม่เห็นมันมีอิฐบังอยู่อะ
อ๋อมาเข้าพกอีกแล้วป่ะ
เข้าในรูหยิด
อินไม่รู้
มึงจะเข้าไปทำไมล่ะคะโคก ไม่
สงสัยไม่น่าจะ
โอ้
ครับคางคก
รอด
เนี่ยเป็นไงผู้อาวุโสก็มาแต่จับไม้ไปนั่นแหละไม่จับหรอกงูอะ
ต้องยกตู้ออก ยกตู้ออก
พี่ระวังอันนี้เกียร์
โอ๊ยไม่ได้วะ
การทำงานที่ดีที่สุดคือ
ทางโคกเข้าไปวางเป็น
ถ่าย
ทีนี้
มือ
คลิปถ่ายคลิป
รับแจ้งมาจับงู
งอลงยังไงมันเด็กอยู่
กินเงาะไปก่อนแล้ว
ไม่ใช่ง้อวิไลด้วยนะ
ทำงานทำงานเดี๋ยวเรารีบทำมืดแล้วเร็วรีบทำรีบทำ
อะไรนะ
ยกสองก่อนเดี๋ยว
รีบทำ
โอ้โห ตั้งแต่อีรอบที่แล้วไปจับงูหลามนู่นไปนั่งกินอะไร
โทษทีผมทีมงานดำรงชีพ
มีไหม
น้องอินก่อนเดี๋ยวไม่ช่วย
อยู่วะ
อยู่ในรูผิดปะ
เดี๋ยววะ
ยกลงเลยได้ไหม
อ่ะ
อึ๊บช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันครับช่วยกัน
ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน เอาคางคกกลับบ้านเราด้วย
หงายเลยหงายอีกเลย
เดี๋ยวเอาใช้อุปกรณ์
ยังไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อย ลูกเล็กกำลังดีชอบเด็กๆกันนะ
อันนู้นเนี่ยอันไหนแหละ
อันนี้ดูแล้วว่า
มีไหม
ไม่มี
อันอีกอันเนี้ย
ไม่เจอเหรอ
หนึ่ง
บอก
แท้แดไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ไปแล้วนี่มานี่แล้วนี่ มานี่แล้ว เป็นหน้าที่พี่วีแล้วถอยเราอะ
มาเรือมาเรือจากไหนมาไหนครับ
ขออายเขา